ว้าวคุณผู้ชม
เห็นอวกาศไหม
เชี่ยอย่างสวยอ่ะ ก็ตามคอนเซปต์นะครับผมของช่อง PRIMKUNG นะวันไหนเนี่ยเราได้ออกจากบ้านนะครับผมไปเที่ยวนะครับพาภรรยาไปไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับก็ ก็ฝนตกฮะ <laughs> วันนี้ฝนตกหนักนะครับผมแต่โชคดีตอนเราขับรถออกมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมฝนก็เหมือนจะค่อยๆเบาลงนะครับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีเราจะไปที่ไหนกันนะ
ไปพัทยา
ไปพัทยาที่พักเราก็คือ
จำชื่อไม่ได้มันยาว
<laughs> แต่ว่ามันเป็นธีมอวกาศคุณผู้ชมเขาเพิ่งเปิดจองวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับผมแต่ก็อาจจะมีรอบสื่อนะครับมีคนเข้าไปพักก่อนแล้วถ่ายรีวงรีวิวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นประชาชนกลุ่มแรกๆอะใช้คำนี้เพราะว่าเราจองวันที่หนึ่งสิงหาเลยอยากตื่นเต้นไหม
หืม
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นดีค่ะ
<laughs> แต่ว่าเรามีร้านอาหารที่จองไว้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งไอ้ร้านอาหารเนี่ยกลางแจ้งซึ่งถ้าไปถึงเนี่ยนะครับแล้วฝนยังตกอยู่แบบนี้เนี่ยลิเกเลิก <laughs> ตอนนี้เพิ่งออกจากบ้านเลยครับผมเฮ้ยเฮ้ยแต่ดูดีขึ้นนะที่รัก
ไม่รู้ว่าที่นู่นตกหรือเปล่าไง
ไม่น่าตกไม่น่าตกแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเอ่อที่พัทยาเนี่ยนะครับผมเราต้องไปหาน้องผมก่อนน้องคนนี้เนี่ยเป็นเดฟนะครับผมใน FiveM นะครับผม Amazing City ของเราวันนี้เนี่ยเอานี่ไปให้ ให้พี่เจนแผนให้ดูมันคืออะไรที่รักเฮ้ยเขาเลือกกระป๋องกาวมาให้มันด้วยแล้วเหลืออันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวส่งตามมา
เออเดี๋ยวค่อยส่งไป
มันคือเอ่อที่ติดตามห้องอะคุณผู้ชมตรงกำแพงอะผมเคยใช้แล้วคือมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันดีแต่ว่าทำหน้าที่ได้แค่กันสะท้อนกันเสียงกล้องอะไรอย่างนี้มันทำได้แค่นั้นซึ่งน้องผมเนี่ยกำลังมีปัญหาเพราะว่ามันเพิ่งทำห้องใหม่ก็เลยอ่ะไหนๆเราไม่ได้ใช้แล้วเราแกะจากกำแพงไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะก็เดี๋ยวเอาไปให้น้องใช้นะครับวันนี้ก็อยู่กันยาวๆคุณผู้ชมนี่เพิ่งเริ่มต้นฝนตกแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอดูกันต่อไป เจอกันฮะ เป็นไงล่ะ <laughs> ตอนขับออกจากบ้าน เหมือนจะหยุดเหมือนจะหยุด หนักเลย <laughs> กูมองไม่เห็นถนนเลยเนี่ย วันไหนไม่ออกจากบ้านฝนไม่ตกนะนอนอยู่บ้านเนี่ยโอ้โหแดด แดดนี่ร้อนเปรี้ยงๆวันนี้ออกจากบ้านเป็นไงล่ะมึง
เป็นการไปเที่ยวที่ทรหดมาก
อุ้ยน่ากลัวมาก ครับ นะฮะอยากให้เพื่อนๆได้เห็น นะครับใครที่อยากจะไปเที่ยวไหนนะครับอะไรยังไงอยากจะดูฟ้าเปิดนะครับทักมาเฮ้ยพี่ปิมผมจะไปเที่ยววันนี้วันนี้พี่ปิมจะออกจากบ้านไหมถ้าผมบอกว่าผมไม่ออกเนี่ยเพื่อนๆเที่ยวเลยแต่ถ้าผมบอกเฮ้ยวันนี้พี่ก็จะเที่ยวเหมือนกันอย่าออก เพราะสดีขึ้นมาดีขึ้นเนี่ยพอบ่นเห็นไหมพอถ่ายคลิปบ่นปุ๊บดูดิ คลีนเชียว <laughs> ก็ถ่ายให้ดูเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับบรรยายบรรยากาศไปเรื่อยคลิปนี้ยาวแน่นอน ครับผม
เขาซูมไปได้ไหม
เออ ไงเห็นไหม
เห็นนิดนึง
<laughs> กว่าจะถึงนี่เป็นการขับรถมาพัทยาที่นานมากๆครับสามชั่วโมงเกือบสี่ชั่วโมงคุณผู้ชมคือฝนตกหนักมากนะครับคือทุกอย่างแม่งโคตรไม่เป็นใจให้ออกจากบ้านแต่เราก็ออกนะครับเพราะว่าเราจองมาแล้ว <laughs> จริงๆแผนเราเปลี่ยนด้วยตอนแรกเนี่ยเราต้องไปหาไอ้ดนต้องขับอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่ไหวแล้วว่ะ คือผมตูดแฉะหมดแล้วนึกออกปะก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาขากลับแล้วกันนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเรามาที่พักก่อนเลยตอนนี้มันบ่ายสองครึ่งแล้วนะครับมันชื่ออะไรนะ The Space
อะไรนะแกนพัทยา
อะไรสักอย่าง เอออยู่ติด
เทอร์มินอล
เทอร์มินอลเนี่ยตึกเทอร์มินอลนะครับก็เดี๋ยวรีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูพร้อมกันผมก็เห็นแต่ภาพนั่นแหละแวบแวบแวบอะไรอย่างนี้เดี๋ยวดูพร้อมกัน โอ้โหแม่งคนโคตรเยอะ เยอะมากถึงแล้วครับนะฮะเราได้ที่จอดรถด้านหน้าเลยนี่พี่เจนก็จำอ้าวถ้าคุยก่อนเสียงเยอะโคตรเยอะเลยเยอะคนเยอะชิบหายเชื่อยังไงอยู่ในห้าง เราพักชั้นยี่สิบหกคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูห้องพร้อมกันนะครับ
หูอื้อ
หูอื้อเนี่ยสูงมากว้าวคุณผู้ชม
เหมือนอวกาศไหม
เชี่ยอย่างสวยอะตีเหมือนอยู่บนยานอวกาศเลยครับ
เขาน่าจะตรงไปปะ
ไม่รู้
เดี๋ยวนะ หาห้องไม่เจอ
<laughs> เลขเท่าไหร่เลขเท่าไหร่
สองหกสองเก้าอ่ะ
สองเก้าอันนี้สองหก รีวิวห้องหน่อยดิ
ค่ะที่เราเข้ารีวิวค่ะไม่ใช่เขา
<laughs>
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูในห้องน้ำก่อนเอ๊ ก็ครับก็ทำไมผมไม่เคยเห็นไงคอห่านเฮ้ยเหมือนที่บ้านเราเลยที่รัก ยี่ห้อเดียวกัน ที่บ้านผมก็ใช้นี่ครับยี่ห้อนี้เลยครับแต่ทำไมของเขาดูสะอาดกว่าที่บ้าน
ใช้ไปนานๆเดี๋ยวมันก็เป็นภาพ
เออจริงเนี่ยเดี๋ยวมันจะเริ่มเป็นคราบนี่เตือนเลยเนี่ยเออเหมือนที่บ้านเลยครับอาเจ๊อืมคนเราจะต้องมีกระจกอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยโอ้โหเป็นกระจกแม่งอย่างสูงแล้วก็ผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวนะครับผมมีอ่างเล็กน้อยกระจกคือไงเนี่ยเวลากูขี้อีกแล้วเหรอทำไมวะพวกโรงแรมต้องทำให้เวลาขี้ต้องมองดูวิวข้างนอกได้เอาไปดูข้างนอกกันโอ้สวยนะ
ถ้าปิดไฟกลางคืน
ตอนคืนน่าจะสวยเออเดี๋ยวตอนคืนเดี๋ยวมาดูพร้อมกันอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมนี่ จะเป็น สวยดีสวยดี
ที่ถ่ายเขาคุมจริงเลยที่ไฟเร็วมากเลย
นะครับ ทำไมอะ
เนี่ยที่ยังไม่บอกเลยว่า <laughs> มันเขามีผ้าคลุมที่เราควรจะถ่ายตั้งแต่ตรงนี้
อะไรอ่ะคือนี่ไงเมื่อกี้เขาถ่ายไปแล้วพระคุมมา
ตู้เย็น
เพื่ออะไร
แล้วก็ต้องบอกค่ะเขามีแบบ
อ๋อ
welcome ให้แล้วก็มีของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออเออได้ค่ะได้ค่ะ
โรงแรมอื่นเขาก็ไม่มีไง
อ๋อ โอเคค่ะ ได้ค่ะ ว้าว อันนี้คือกินได้หมดเลยปะ
ได้
แล้วเราไม่กินอ่ะ ขนกลับบ้าน ก็ได้เหมือนกัน อันนี้คือ อ๋อ น่าจะเป็น wireless charge ที่รัก สามารถวางมือถือชาร์จได้ อืม เฮ้ย แต่เขาคุมธีมอยู่นะ ว่าไหม
ใช่เขาคุมธีมทุกอย่าง
คุมธีมหมดเลยหุ้ยแต่สวยจังเลยอ่ะ เขาบิ้วสวยมากทำไมบ้านเราบิ้วไม่สวยอย่างงี้วะที่รัก
นี่เรามีอันนี้ด้วยที่มันดึงออกมานอนได้อะ
อันไหน
ใช่ไหมมันดึงได้ นี่ไง
โอ้โหยังมืออาชีพจัดอะเปิดบ้านยังไง
ไม่เขาน่าจะเป็นไฟฟ้าไหมถ้าตรงเนี้ย ป่ะ
เราแม่งมันนอกจัดเลย อ่ะลองกดดูเอาไฟว้าวที่รัก เชี่ยสวยนี่ไง
ไหนอะอันนี้คืออะไร
นี่ไงแมงกะพรุน
ไม่ใช่อันนี้คืออะไรเนี่ยปิดอยู่เปิดปิดอยู่ตรงไหน
ไม่รู้
ตรงนู้นน่ะแถวๆนู้นน่ะเมื่อกี้เห็นมันกระพริบอะ ดูหน่อยมันคืออะไร
ไฟด้านใต้นู้น
เปิดทำไมวะ ข้างล่าง
ที่รักเขาอยากเปิดด้านนอกอะเปิดได้ปะ
ก็มีอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ใช้มือ ออกยังไงอะ เอาได้ไหม
นี่ไง
ฟึบ โอเค จุดที่รักเหมือนแบบไอดอลอะวงไอดอลว้าว
นี่ไงตรงนี้ก็คือสวนน้ำ
อืม ด้านล่าง นะครับ เด็กเยอะมากวันที่ผมมาเนี่ย โอ้โห วันแรกอะเนาะโอ้ยผมไม่ชอบยืนเลยคุณผู้ชม ผมไม่ชอบเลยยืนแบบ ยืนตรงระเบียงอะไรอย่างเงี้ยผมแบบชีวิตนี้เนี่ยนอกจากกลัวหูสิว เฮียเพิ่งเห็นชีวิตนี้นอกจากกลัวตุ๊กแกก็กลัวความสูงด้วยครับผม แต่ไม่กลัวเมียนะฮะ เห็นอย่างนี้นะครับ เถียงคือ ก็เดี๋ยวรอกระเป๋ามาส่งคุณผู้ชมแต่ไปรีวงรีวิวอาหารกัน นี่คือตู้กดน้ำแข็งที่ทุกโรงแรมควรจะมีครับผม เราแค่หยิบนะครับกระป๋องนะครับผมแล้วก็มากด รับน้ำแข็งตรงนี้นะครับ แล้วธีมเขาทำเป็นธีมอวกาศเห็นปะ ไง Ice Machine ไงไงไงดีเนอะไม่ต้องหิ้วนะครับ จากเซเว่นเซเว่นมานะครับน้ำแข็งหมดมาเติมหมดมาเติม
แสงข้างนอกสวยดี
นี่ก็สวยนะ คือตรงนี้ก็จะแยกไปอีกคุณผู้ชมก็จะมีห้องพักอีก นะครับนี่จนถึงสุดทางนะครับ คือมันเป็นธีม space เลยอวกาศเลยคุณผู้ชมนะครับฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันแยกไปอีกนะครับ มีห้องโถง โอ้ยนี่แผนผังอุ้ยมันเหมือนยานอวกาศเนอะแผนผังเหมือนยานอวกาศเลยคุณผู้ชมเห็นไหมเขาจะบอกว่าเราอยู่ตรงไหนตรงไหนตอนนี้เราอยู่ นะครับนี่เป็นลิฟต์ น่าขโมยกลับบ้านเนอะ
สวยไง
สวยสวยมากคุณผู้ชมคือตอนนี้แต่ก็กำลังมองอยู่ว่าไอ้สองตัวนี้ทำอะไรกันอยู่วะเดี๋ยวเราจะไป ตรงไหนกัน
ยัง ไม่รู้เลยอ่ะ
ด้านบน
อ๋อถ้า
เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปบนดาดฟ้ากันดู
ถ้ามันขึ้นได้
นะครับ ถ้ามันขึ้นได้นะ ขึ้นได้ดิ ที่รักลองเข้าห้องน้ำยัง
ยัง
ห้องน้ำก็สวยครับห้องน้ำสวยมากคุณผู้ชมเรามาวันแรกเลยนะครับก็ทุกอย่างจะดูใหม่แบบใหม่มากๆเลยนะครับ อ๋อมันเป็นไอ้นี่สระว่ายน้ำแต่ว่าด้านบนมันมีด้านบนกับด้านล่างนะครับ
อืมสวัสดีค่ะ
เนี่ยบางคนเขามากันเป็นครอบครัว
เราอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า
น่ารักน่ารักนะครับผมเราพยายามจะไม่ให้ถ่ายโดนชาวบ้านเขานะครับที่รักต้นไม้จริงเชื่อไหมบ้านปลูกต้นไม้จริงตายห่าหมดเลยไปดูด้านบนไหม
เออ
มีด้านบนอีกนะครับ
เดี๋ยวนะ มืดมืดดี
เชี่ยมองไปก็เสียวขาแล้ว เออเนี่ยเราน่ามาเล่นตรงนี้กันนะที่รักนะคือด้านล่างอ่ะด้านล่างมันจะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆกับสวนน้ำเลยเด็กๆเยอะวุ่นวายเมื่อกี้เห็นเขาฉีดโฟมกันด้วยนะแต่อันนี้เราเป็นอยู่ชั้นสามสิบเอ็ดนะครับผมก็จะแนวแบบผู้ใหญ่หน่อยนะครับมีแต่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เล่นกันนะครับโอ้ยเหี้ยเสียวขา
อืม เดี๋ยวนะเขาขอแพนดูในสระก่อนนะ
โอเคปะ ไงตื่นเต้นไหม
เออทำไมนางเงือกหน้าเป็นแบบนั้นอ่ะ ไม่เหมือนในการ์ตูนอ่ะ
ทำไมอ่ะเธอไม่ชอบเหรอเธอเป็นคนร้องจะมานะ
ว่าเขาชอบบรรยากาศข้างใน
ไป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  โอ้โหชื่อบรรยากาศโคตรดี โอ้โห โอ้โหจะแดกมันมีความสุขไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหนี่จองจองมากี่บาท
สองพัน
สองพัน สองพันนี่คือยังไงเราจะได้เงินคืนไหม
ก็สั่งอาหารให้ถึง
แล้วถ้าสมมุติว่าเราสั่งพันห้าอีกห้าร้อยทำไงอ่ะเขาทอนเหรอ
เขาไม่นอนอ่ะ
ถ้าเราต้องกินให้หมดดีสองพันอ่ะ
ใช่
ที่เราต้องสั่งให้หมดนะสองพันอ่ะถ้าคืนเหลือก็คือเดี๋ยวเอาไปกินที่เดี๋ยวที่ห้องพักได้ โอ้ยวิวแม่งอย่างโหด นะ ทีมเมอร์เมด ก็ตามสภาพครับผมจองนะครับไว้ สองพัน นะครับทีเมอร์เมดมาถึงนะครับนั่งยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลยฝนตกนะครับผมก็เลยต้องสั่งอาหารแล้วก็เข้ามากินกันด้านใน นะครับก็แอบเสียดายบรรยากาศนะครับแต่ก็ถ่ายเมนูมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับ นี่ก็ เป็นสภาพนะครับของภรรยาผมนะครับ ที่บ่นเซ็งนะครับแล้วก็เสียดายนะครับผมก็ ดูเขียวตุยเลย นะครับ น่าสงสารเขานะฮะเขาแต่งตัวมาเพื่อถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแบบจัดเต็มนะครับ <sighs> นี่เป็นภาพบรรยากาศภายในห้องตอนกลางคืนนะครับสวยงามมากอันนี้คือผมปิดไฟหมดเลยนะ นี่ ดาวนี่เต็มเพดานเลยครับผมสวยมากคุณผู้ชม คุ้มนะสำหรับผมเนี่ยนะครับตอนคืนนอนนับดาวกันไปแล้วก็หลับไป ผมไปที่ตอนเช้าครับผมนี่จะเป็นบรรยากาศนะครับในการกินข้าวเช้านะครับผม กับข้าวก็มีให้เลือกเยอะมาก นะครับทั้งทำสดๆแล้วก็มีในส่วนของบุฟเฟ่ให้เราตัก นะครับนี่เป็นสภาพคุณเจนตอนตื่น นะครับบ่นครับบ่นให้ผมฟังว่าเออเนี่ยสิวขึ้นนะครับบ่นเครียดนะครับผมก็เอากับข้าวมาให้กิน ทำหน้าที่เป็นผัวที่ดีนะครับนี่เป็นกับข้าวของผม กับข้าวโดยรวม รสชาติผมว่าเขาคง ทำเป็นแนวจืดๆนะครับ เพื่อเหมาะกับเด็กเหมาะกับชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้นะครับ ผมน่าจะชอบแนวแบบ รสชาติจัดจ้านนะบ้านเราฮะอาจจะไม่ค่อยถูกปากมากนะครับบรรยากาศสวนน้ำครับ ก็จะมีห้องเล่นเกมบาร์บาร์นะครับเยอะแยะไปหมดเลย ถือว่าคุ้มนะใครพาลูกพาหลานมานะครับ อันนี้คือความจริงของพี่เจนเลยนะนี่ไม่ได้มีการแบบเซตอะไรนะคือไปทุกที่อะพี่เจนเขาจะเป็นอย่างเงี้ยทำทุกที่ก็คือแบบคือเก็บทั้งห้องเลยครับที่นงที่นอนเก็บทุกอย่างขยงขยะใส่ถุงอะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรอันไหนบอกคนดูหน่อยเอาเอาจริงๆเลยเขาก็จะถามที่รักนานแล้วแต่ก็มีแม่บ้านมาเก็บไง
เอาไว้ลงลงมันน่าเกลียด
<laughs> เอาที่
แม่บ้านเขาจะได้แบบว่าไม่มองว่าโอ๊ยทำไมลูกค้าคนนี้โสโครกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องจริงเรื่องจริงเลยครับไปทุกที่เป็นอย่างนี้ทุกที่ผมกล้าแบบกล้าเอาหัวเป็นประกันเลยนะครับผมโรงแรมจะแบบใหญ่หรือว่าจะเล็กแค่ไหนพวกผมไปนอนกระทั่งโรงแรมไม่นั่นที่เราไปอ่ะจำได้ปะไอโรงแรมผีสิงอ่ะ <laughs> โอ้โหน่ากลัวมากคุณผู้ชมคือแบบผมคิดกับพี่เจนเลยวันนั้นอ่ะถ้ากูขับรถออกมาเนี่ยแล้วหันไปแม่งกลายเป็นโรงแรมร้าง ไอ้เหี้ยกูทำเองคือมันน่ากลัวมากสนิมแม่งมีอยู่ทุกที่อ่ะแบบเปิดประตูห้องไปแม่ง ยังไม่น่ากลัวมากแกจำได้ปะวันนั้นคือตึงใจเลยนะ
แถวลพบุรี
โอ้น่ากลัวมากผมบอกเลยน่ากลัวมากผมอยากให้พวกคุณไปลองผมอยากให้รายการผีเข้าไปพิสูจน์อ่ะเรามาพูดถึงที่นี่สเปซพัทยาอ่ะผมเรียกสั้นๆอย่างนี้ละกันเพราะว่าชื่อโรงแรมยาวมากตั้งแต่วินาทีแรกที่เข้ามาผมบอกก่อนเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมีการฝึกบุคลากรได้ได้ดีมากผมบอกเลยพนักงานที่นี่คือผมไหว้เลยนะเว้ยถ้าดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยโอ้โหแม่งสุดพนักงานดูแลดีมากเดินไปไหนเจอแต่พนักงานอ่ะคือเดินผ่านปุ๊บ เดินผ่านปุ๊บคือกูนึกว่ากูเป็นพระอ่ะกูแบบกูเดินแบบ <laughs> สวัสดีครับ กูจะแบบเออนะเจริญพรเจริญพร <laughs> คือพนักงานดีมากพนักงานเต็มสิบผมให้ร้อยเลยทีเนี้ยให้ร้อยเลยถ้าสมมุติว่าแบบเขาสามารถรักษามาตรฐานนี้ได้เรื่อยๆนะเพราะว่าวันนี้เปิดวันแรกสองคืออ่ะก็พูดตรงๆนะครับตอนเช็คอินนะครับค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ
นานแล้วนะ
มันช้ามันมันน่าจะคนเยอะอะครับมันน่าจะคนเยอะคือผมรอตรงนั้นชั่วโมงนึงอะยืนผมยืนกับพี่เจนอะชั่วโมงนึงแล้วคนอื่นอยู่ข้างหลังอาจจะนานกว่านั้นเพราะว่าบางคนมาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยต้องยืนรออะไรเงี้ยประมาณชั่วโมงนึงมันคนเยอะไงวันแรกเปิดวันแรกคือผมพยายามหาเหตุผลมาเติมเต็มนะผมไม่ใช่ขนขวางโลกหรืออะไรนะแต่พยายามหาเหตุผลมาเติมเต็มตลอดเรื่องต่อไปที่พักเตียงเป็นไงที่รักเตียงเต็มสิบ
เตียงนิ่มมาก
มีอะไรอีกไหม
ที่พักคือแบบ สะอาดทุกอย่างคือแบบครบครันทีวีการให้บริการอินเทอร์เน็ตก็เร็ว
อืม อืม เออเรื่องนี้สำคัญเรื่องอินเทอร์เน็ตคือสำหรับผมเนี่ยไปทุกที่ก็คือทำแบบเอาโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กไปด้วยอินเทอร์เน็ตที่นี่ร้อยเมกกับ <laughs> กับที่พักอย่างเงี้ยร้อยเมกคือผมไม่เคยเจอที่ไหนแบบเยอะขนาดนี้มาก่อนผมสามารถทำงานไหลลื่นสบายไม่มีปัญหาเลยที่วงทีวีก็นะแอปพลิเคชัน YouTube Netflix มีหมดก็คือสบายอ่ะผมอยากจริงๆอ่ะน่าจะจองมาสักสองวันเนอะเสียดายมาแค่วันเดียวห้องอะไรก็ดูสะอาดนะเออเปิดวันแรกด้วยแต่ก็คือแบบถ้าสมมุติเขาสามารถรักษามาตรฐานเนี้ยต่อไปได้เรื่อยๆโอ้โหผมบอกเลยว่าที่นี่จะเป็นที่ที่แบบคนเต็มตลอด ทั้งปีเทศกงเทศกาลนี่ล่าสุดผมได้ยินที่เขาจองปีใหม่กันแล้วนะเออมีคนไปจองปีมงปีใหม่เงี้ยเพราะวิวมันสวยครับมองไปเห็นทะลงทะเลพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อนะ
อ่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะสัตว์น้ำทางทะเล
เอออะไรสักอย่างเนี่ยชื่อยาวมากเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับคลิปนี้ยังไม่จบนะอันนี้แค่รีวิวในส่วนของที่พักนะครับผม The Space พัทยาเลขสั้นๆนะจริงๆชื่อยาวกว่านี้อะไรนะแกรนอะไรนะโอ้ยาวยาวมาก
แกนอะไรไม่รู้อ่ะ
ชื่อชื่อยาวคือปกติอะราคาห้องที่ผมพักเนี่ยจะประมาณ เจ็ดพันหก เจ็ดพันแปดร้อย ราวๆนั้นแต่ว่าเหมือนแบบช่วงโปรโมชั่นช่วงเนี้ยคือเขาเปิดก็เหลือ หกพันหนึ่งร้อย บาทราคานี้คือรวมสวนนงสวนน้ำหมดแล้วนะนะครับรวมสวนน้ำรวมอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยใครสนใจก็มาได้เขาไม่ได้จ้างผมนะ <laughs> ไอ้ยังพูดเหมือนจ้างเลยเขาไม่ได้จ้างนะแค่แบบเฮ้ยมันแปลกใหม่ในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเออ ครับผม เมื่อวานฝนก็ตก นะครับวันนี้แดดก็ โคตรร้อนนะครับขาดแค่อูฐครับตอนนี้นะฮะตอนนี้เราอยู่ไหนนะพิพิธภัณฑ์
มันเป็นสถาบันทางวิทยาศาสตร์อะไรวิจัยสัตว์น้ำสักอย่าง
อ่าสักอย่างหนึ่งนะครับผมอยู่แถวศรีราชาใช่ไหม
มอบูอ่ะอยู่ใน
อ่าใช่อยู่ในมหาวิทยาลัยมบูรพาเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันคุณผู้ชมผมก็ไม่เคยมานะนี่ครั้งแรกผมเหมือนกันแต่ที่รักมาบ่อยไหม
เคยมาครั้งหนึ่ง
แล้วทำไมที่รักไม่ลองมาพร้อมเขา
พ่อพามา
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไรพ่อพามาไม่เป็นไร <laughs> นิโม่จะเอาหัวไปใส่นิโม่แล้ว เอาหัวไปใส่นิโม่ก่อนเร็ว เอาหัวไปใส่นิโม่ <laughs> อ๋อเราต้องซื้อตั๋วตรงนี้ เชื่อตื่นเต้นว่ะทำมีเงินปะ เลี้ยงเขาด้วยเขาไม่มีเงินนี่บัตรคนละแปดสิบบาทนะครับผู้ใหญ่เด็กเท่าไหร่นะสี่สิบมั้ง ขอบคุณครับแท็กมานานยัง
ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เหรอโอ้แอร์เย็นด้วยนี่แหละคือข้อดีอะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะเทดูดิแมงดาอ๋อมันคือแมงดา นี่คือเรากินไข่มันเหรอ
มันตายแล้วมันหงายท้องอ่ะ
บ้ามันนอนหรือเปล่าอืม คือปลาอะไรวะที่รัก โอ้ยเขาเพิ่งเคยเห็นปลาดาวเป็นๆนะเนี่ย โอ้ย มันเหมือนมันยกตีนขึ้นข้างเลยเนี่ยใช่ปะ <laughs> มันบอกว่าอย่ามายุ่งกับกรูนุชเฮ้ยไอ้นี่ไงดอลลาร์ใช่ไหม นี่คือดอลลาร์ปะ เมื่อกี้แล้วน่ะหมาฝรั่งเหรอ อ๋อปลาดอลลาร์
มันแบบในการ์ตูนคือเหมือนจริงมาก
เออนี่คืออะไรอ่ะ
สภาพปลาดาวไง
นี่คือ ทำไมปลาดาวเป็นอย่างนี้วะ
น่าจะมีหลายแบบพันธุ์หรือเปล่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงเหมือนที่คีบรองเท้าเลย
<laughs>
อ๋อนี่กุ้ง อ๋อเป็นไงคนดูได้ความรู้ว่ะไหนอันนี้คือแมงกะพรุน
อันตรายนะเขาไม่ให้เปิด
อืม
นี่ไงเออมันอันตรายมันน่าจะ
อ๋อเหรอ
มันกินอะไรหน้าตาเป็นแบบไหน
อ๋อ ให้ดูหน้าตามันดิ
ใช่ว่ามันกินได้ไหม
ฮะ อะไรนะ
มันกินได้ไหม
มันก็น่าจะ เทคดูหน้ามันดิเหมือนคุณไม่พอใจเทคบอกจะกินมันอะ
ได้ยินนะพูดว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยเหมือนรู้ว่าถ่ายคลิปดูดิโอ้ยขอโชว์คลิปหน่อย <laughs> ดูหน้าสิ ปลาทูยักษ์
โอ้มันโคตรใหญ่อ่ะ
เยอะดูดิ
มึงนึกภาพถ้าเราอยู่ในน้ำดิ
เออหวัดดี หวัดดี ไม่คนเล่นกล้องอ่ะดูดิ โอเคนะครับเรียบร้อยแปดสิบบาทนะครับเฮ้ยผมว่าก็โอเคนะแบบมาดูสัตว์แปลกๆมันก็ไม่แปลกหรอกไอ้เหี้ย <laughs> แต่กูไม่เคยเห็นนะเออเป็นไงบ้าง ความรู้สึกตอนนี้กับตอนเด็กแตกต่างไหม
ก็แตกต่าง
คือ
ตอนเด็กๆคิดว่ามันใหญ่กว่านี้
<laughs>
ถ้าคนยังไม่เคยมาก็น่าจะสนุก
เออมีสัตว์ทะเลให้เราได้ดูกันนะครับพาลูกพาหลาน นะครับมาดูได้จบคลิปเนอะเราวันนี้ขอบคุณมากนะครับชื่นชอบก็เดี๋ยวหาเวลา มาเที่ยวอีก <laughs> นะครับ ขอบคุณมากนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ เชี่ย <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ ออสเตรเลีย นะครับหิมะตก
ทำไมตรงขนคิ้วเรามันมีเหมือนน้ำแข็งเกาะด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ เอออะไรนะเมืองน้ำแข็งที่พัทยา
ที่พัทยาค่าเข้าสามร้อยห้าสิบบาทถ้าเป็นผู้ใหญ่นะเออถ้าเป็นคนไทยเนี่ยสามร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มีเสื้อค่านู้นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยผมก็ก็ตกคนละประมาณ
ว่าแบบ คนละห้าร้อยได้ไหม
เออประมาณห้าหกร้อยต่อคนอันนี้คือราคาคนไทยนะเป็นไงบ้างหนาวไหม
มือจะแข็งแล้วเนี่ย
คือผมเป็นคนขี้ร้อนมากมันยังไงมันก็ไม่หนาวหรอกมันเอาผมไม่อยู่หรอกโอ้โหแม่งของจริงจัดเฮ้ยใครเหรียญมาแปะเนี่ย เฮ้ยเป็นคนเอาเหรียญมาแปะอะที่รักใครก็ไม่รู้ เหรียญเอาไม่ออก โอ้ย
พอใจยัง
ฮะ
หนาวพอใจยัง
หนาวแบบหนาวมากเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูครับนี่สวยมากนะคุณผู้ชมหุ้นในกล้องสวยมากใช้เดินออกดิ ครับสวยมากนี่ก็จะเป็น รถกวางนะครับที่รักนั่งนี่
หนาวอ่ะ
นั่งได้
ได้แต่มันหนาวไม่ไหวอ่ะไม่อยากอยู่นี่
มันมันเย็นมากนะครับ นี่มีน้องหมีนะครับ นี่เข้าไปนั่งข้างในเข้าใน อึ๊บโอ้โหเอียหลังก็ไม่ค่อยดีเฮ้ยในนี้ดีว่ะ
แต่ข้างในจะไม่หนาวเพราะข้างนอกมันมีลมอ่ะ
ไอ้เขานั่งนี่อุ้ยเชี่ยตูดเย็น <laughs> มันคือน้ำแข็ง เป็นไงคุ้มไหม
ไม่คุ้ม
ไอ้เหี้ยทำไม
เข้ามาได้แป๊บเดียวอยากออกว่าหนาว
นี่น้ำแข็งหมดเลยนะอุ้ยอ๋อใช่เดี๋ยวเราไปรับเครื่องดื่มได้ด้วยนะครับราคาที่ผมบอกเนี่ยเราสามารถ ได้เครื่องดื่มฟรีนะโอ้ยแม่งหนาวมาก อ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านนอกอีกนะครับเอตรงนี้จะเป็นโซนเครื่องดื่ม นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ โอ้ยหนาว ด้านบนเขาเหมือนปล่อยหิมะออกมาด้วยนะคุณผู้ชมเพราะตรงนี้มันอารมณ์ประมาณเหมือนหนุมาน เห็นไหม เหมือนเป็นหนุมานอะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้น่าจะทางออกแต่เรายังไม่ออกครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไม่คุ้มตรงนี้นะผมเดาว่าเขาทำมาจากน้ำแข็งหมดเลยนะเนี่ยน่าจะเป็นน้ำแข็งหมดเลยป่ะโอ้โห ไปเดี๋ยวเราไปรับเครื่องดื่มกัน
อยากออกแล้ว
อะไรที่รักไม่คุ้ม เสียงจะดังนิดนึงนะพอดีว่าเดี๋ยวมีเครื่อง นะครับปล่อยออกมานะครับเด็กๆก็เยอะผมลองถอดถุงมือดิ สงสัยว่ามันคือน้ำแข็งใช่ไหม โอ้โหเชี่ยมันคือน้ำแข็งแสดงว่าเขาต้องเปิด เนี่ยมันคือน้ำแข็งหมดเลยครับใส่ถุงมือใหม่ก่อน <laughs> อันนี้เป็นตั๋วนะครับที่เอาไว้รับเครื่องดื่มใช้น้ำอะไร
มือเขาชา
อะไรนะ
มือเขาชา
โอ้โห มือขวา
ก็ชา
<laughs> นี่นะครับเขาจะมีน้ำให้เราเลือกสองชนิดแก้วก็เป็นแก้วน้ำแข็ง <laughs> โอ้โหเดี๋ยวกินเสร็จอะเขารู้สึกเขาจะไปปาตรงนู้นโอ้ยมือผมชาแล้วอะฮะ ออกเลยเหรอ <laughs> ขอกินได้ก่อนได้ไหม เข้ามาเมืองหนาวเพื่อกินของเย็นๆนะเพื่ออะไรวะ มีหิมะติดปะ
ต้องดูใกล้ๆ
มีปะ
หลับตาใน มันมีนิดหน่อย แล้วมือเขาชาแล้ว แล้วไม่ไม่ไหวอ่ะ
โคตรหนาวเลย
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ฮะ
มือเขาชา
รอ เราออกก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเขา ไม่ไหวหนาว
โอ้ยเหี้ยถุงมือติด ไอ้เหี้ยไม่แตกเลย ตอนนี้นะครับออกแล้ว เราอยู่ไปประมาณกี่นาทีนะ
น่าจะได้สักสิบถึงห้าไหม
ประมาณสิบ สิบห้านาทีอยู่ได้แค่นั้นตอนแรกผมคุยกับเจนว่าโอ้โหน่าจะอยู่ได้ทั้งวันน่ะเอาคุ้มอะสุดท้าย <laughs> ไม่ไหวมันหนาวมากใครที่ไม่เคยลองนะครับผมลองเปิดประสบการณ์ดูนะเออข้างในมันลบเท่าไหร่นะ
เขาบอกว่าสิบเจ็ดปะ
ประมาณสิบเจ็ด สิบห้ามั้งราวๆเนี้ยนี่เราได้ของนี่มาด้วยเป็นกรอบรูปนะครับข้างในเขาจะมีถ่ายรูปด้วยแต่ถ้าเราไม่ถ่ายก็บอกเขาได้ว่าเออไม่เอานะไม่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมอยากได้เป็นของที่ระลึกกับเจนรูปน่ารักน่ารักครับผมยิ้มแป้นแลนเลย <laughs> ไปเลยขึ้นรถกันเรา